พ่อตั้งไว้ ไม่กดแล้วเอาลงทุก
ถอดวิกออก ถอดวิกออก
สัญญาณหายไปหมดเลยครับไม่มี
วิกออก
ขีดเลยครับ
ขณะนี้เราอยู่ในเขาที่สวนผึ้งเรากำลังมุ่งหน้าไปสวนน้ำ The Water Resort นะคะแป๊บ
นั่งดีๆพัด
อุ้ย
โอ้ย
โมจับดีไหม
เงาอะไรอยู่บนหัวพ่อมันดูดิ
ไม่เอาไม่จับ
หัวพ่อ
นี่
เมื่อกี้มันก็อยู่ดี
มีชฎาไปแล้ว
เลี้ยงแล้วครับเลี้ยงแล้วเลี้ยงอ่ะออง
อ๋อ
เลี้ยงดีดีดีเอ้ยดีดี
ภูเขาลำเนาไพรเดินทางไปด้วยกันนะคะตอนนี้นะคะเมื่อกี้ลองไลฟ์สดดูไม่ได้นะคะไม่มีสัญญาณทีนี้ก็เปิดวิดีโอยาวเลยจ้ะเดี๋ยวไปลงนะคะไปลงให้นะคะว่าเราเดินทางข้างหน้าเป็นภูเขานะคะฝากดูคลิปยาวด้วยนะคะผู้หญิงสุดอยากชวนคุยเรื่องบ้านไลฟ์สไตล์นะคะมากับครอบครัวนะคะลูกๆด้วยนะคะแล้วก็หลานหนึ่งคนน้องสาวนะคะ ตอนนี้เด็กเต็มรถเลยค่ะ4 คน มีคุณผู้ช่วยขับรถให้นะคะตอนนี้อยู่ข้างหลังนั่งภาคอย่างเดียวจ้ะไม่ใช่ภาคโบยนะภาคเสียงธรรมดา ไม่มีเสียงรถนะตัดสัญญาณรบกวนอยู่
เนี่ย เฮ้ยอย่าชนอย่าชน
อาจจะได้ยินเสียงเด็กคุยกันยุกแยกยุกแยกในตัวนะคะ
เขาหมดเลยอ่ะโอเคโอเคโอเค
ข้างหน้าไม่มีรถเลยเห็นไหมคะ
จะเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวา
ตรงไปอีก12 โลนะครับเลี้ยวขวา ตรงไปคือถ้าเราตรงไปปุ๊บจะขึ้นไอ้นี่นะ เขากระโจม
พ่อเห็นไหมถึงแล้วเหรอ
ถ้าต่อไปขึ้นของ
อันนี้ใช่
แต่วันนี้
กระโจม
ไหม
ใช่แต่วันนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปสวนน้ำเดอะรีสอร์ทกัน
เพราะอันนี้จะมีทอดมีผึ้งตายในน้ำ
ใช่
ใจอยากไป
ใครเพิ่งตาย
ไม่ใช่พวก ไม่เอา
จมน้ำตาย
ไม่เอา
พอไปนั้นยัง
ไม่เอาเราโดนที่เราเล่นนะพวกเราเป็นผีโกตาย
ล่ะ อุ้ยหมาป่า
ไม่ใช่หมา หมา
หมาใช่ละ หมาข้างทางหรือหมาป่า
หมา หมาข้างทางหมาข้างทาง
ล่ะ เราจะไปกินข้าวก่อนไหม
ไม่ไม่ กิน เล่นน้ำให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปกินข้าว
ใจก็อยากขึ้นเขากระโจมนะตอนเช้ามีหมอกแน่เลยอ่ะเพราะดูช่วงเขาอ่ะ เรากำลังมุ่งหน้าตรงไปสวนน้ำเดอะวอเตอร์รีสอร์ทนะคะ
เราต้องเข้ายังไงเราก็ต้องเข้านะครับเพื่อเราต้องการไป ดูว่าเรามีห้องนอนไหม
แต่มาอ่ะ
ไม่นอนที่สวนน้ำนะพี่เล็กนอนตรงไร่สิงข้างนอกเนี่ย
ไม่นอนสิครับ หาพ่อขับรถเดี๋ยวพ่อจะปล่อยให้เป็นลิงเลย
ไม่ใช่หนูไม่ใช่ลิง
ไม่ใช่นอนในสวน
หนูใช่ลิงมาเกิดมาจากลิงไม่ใช่
<laughs>
เกิดจะกอกล้วย
ก็ลิงมันพัฒนาการของคนไง
สวยมากนะคะ เส้นทางนี้ เนี่ยจริงๆอยากให้ดูในไลฟ์สดนะ แต่ว่าไลฟ์สดก็สัญญาณไม่ค่อยดีภาพมัวค่ะก็เลยส่อง แต่ว่าด้านข้างจะสวยกว่านะ แต่ว่าโทรศัพท์ไม่มีจ้ะ
เล่นเบียร์เล่นเบียร์
เฮ้ย60 บาทไอ้ อายุฟรี
จ้า ไม่ยกเมีย
ใครรีบไปก่อนเลย
เพราะเราไม่รีบ มันเป็นบอกคิเมะเหรอ
เนี่ยบอกเขาบอกแคมปิ้งอีก150 เมตร
ตัวละครใน โดเรมอน ชิซุกะ กุ้งขาว
เลโกเดินทางเดินทางเดินทาง
หืม
กุ้งก้ามกราม
คุณกามกาม
ไม่ได้เอามานะลูกไม่ได้ทำปิ้งย่าง
กุ้งก้ามกรามมีกล้ามไหม
ไม่มีสิ
นี
ถ้าที่ไร่
เพราะมันไม่ได้อ่อกกำลังกายมันจะมีกล้ามได้ไง
เดี๋ยว ถ้าที่ไร่สิงห์เขาจะมีเตาปิ้งให้เราด้วยเนี่ยใช่ไหมให้เราปิ้งฟรีอ่ะ
ห้องคือกาที่เราต้องจัดตรงกลางใช่ไหม
แต่เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยไง
เฮ้ยบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้กดตังค์มา
ใช่ทำยังไงดีทีนี้
เพราะก่อนแรกเราต้องชี้ทั่วก่อนเหรอ
บอกแล้วให้เตรียมให้เตรียม เราไม่ได้เตรียมตังค์
เพราะเขามีใต้ด้วยให้ไปทางนี้
อืม
ก็ลองไปโอนตัง
ช่วยกันมองหาสิ
ไงโอนตังตรงนี้
มันไม่มีหรอกที่เนี่ยตู้ATMน่ะ
เขาเห็นไหมเขาบอกว่าร้าน
มองหาที่ข้างทางมีตู้ ATM ไหม
นี้มีข้าวกินด้วย
สัญญาณโดนตัดไปแล้วค่ะ
ร้านนี้มีข้าวกิน
แต่วันนี้เราจะมากินอาหารลิงไงก็บอกแล้ว
อาหารเลี้ยงไว้กินไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราไปจ่ายพรุ่งนี้ก็ได้
นี่ไงคือที่พัก
ตรงนี้ก็มีที่พักนะ
ที่พัก หน้าเข้าใจนี้ไม่ใช่สวนน้ำผึ้งเหรอ
ไม่เราเล็งที่พักก่อนลูก
เดี๋ยวเราก็
ที่สวนน้ำผึ้งเนี่ย สวนน้ำผึ้ง
เพลง
เยปีเย โล
และอย่างหนึ่งมันไม่มีอาหารลูก
รถโล่งมาก ไม่คิดว่าปีใหม่ตอนแรกคิดว่าคนจะมาเที่ยวสวนผึ้งเยอะนะปรากฏไม่คิดว่าจะโล่งขนาดนี้
จะถึงบอกว่ามันจะไม่มีที่พักไง
เยเย
เรากลับไปสักพักในตัวเมืองไหมอ่ะ
จะไม่มีทาง
เขามันปิดหนีหมดไงลูก
ที่แถว แถวซีนารีอ่ะ
มันไม่มีคนมาพัก
เขามีปัญหาตอนที่ช่วงโควิดไง
มันก็เลยปิดหนี
เราไปถามเขาก่อนว่า
ลูกมันเหมือนน่าจะประสบภาวะเศรษฐกิจตอนช่วงโควิดอะที่ต้องปิดกิจการหลายที่แล้วก็คงแบบเลิกไปเลย
ไม่เป็นไร
กินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ได้นะมาม่าเมื่อกี้
เอ้ยไม่ตั้งกี่บาท นั่น
ไม่มีตังค์เลยตอนนี้
ว้าวตรงนี้สวยจัง
เราปาเขาเรียกว่า มาแบบ พลุงพลังทัวร์
อืม เต็มที่ก็
ตังก็ไม่มีมา
เต็มที่ก็กลับไปนอนบ้าน ตอนนี้มีแต่บ้านคนชาวบ้านจริงๆนะที่อยู่เนี่ย
อันนี้มันเป็นเขตอันนี้ไม่ใช่เขตท่อง
เขาไปทำอะไรตัดผมเหรอ
อืม
โอ้ยภูเขาสวยมากเลยตอนนี้ไม่ได้จอดถ่ายเลย
นี่ไงนกเยอะแยะเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงนะเขาจุดน้ำผึ้งเหรอ
อืม
ส่วนน้ำมาคิดเบ๊
ทำไมไม่สวนรังผึ้งอ่ะ
เพราะส่วน
ทำไมต้องเอาเป็นน้ำด้วย
เขาต้องไปพรุ่งนี้
ไปทำไมพรุ่งนี้ วันนี้เราจะไปไหน
พรุ่งนี้เรากลับแล้วอีกวันเราจะพาตาไป
นะเจ้า
หาหมอลูก
พรุ่งนี้เรากลับละดูแววเราไม่สนุกละ
ค่อยไปไหนอ่ะ
ไม่มีคนเลย
ไม่เอา
คือแบบมา
พ่อไหนนะ
<laughs> รถโล่งเกินไม่
ว่าชวนน้ำสนุกตายชวนหมาพึ่งเหรอ
มีที่จะเที่ยวเลย
อืม
ลุงเนี้ยเราไปดับหน้าที่เมืองกาญดีกว่านะพี่จริง
แพ้หรอ
เพลงให้เกียรติจับดึก
อืมใช่ก็ขึ้นเขาพูด
ระวังยาก
ตอนนี้เราไปดูบ้านปีสิงด้วยอ่ะ
ตรงๆน้ำตกที่เมืองกาญอ่ะ
อ๋อมีบ้านผีสิงด้วยใช่ไหม
แม่เมื่อไหร่จะถึงมันเลยแล้วนะแม่
ชวนแม่เข้าไปเลยนะบ้านผี
แม่เลยสวนน้ำยังเพราะถ้ามัน
ยังไม่ถึงนี่แพะ
ถ้าหัวกระแทกลง
อุ้ยแพะเต็มเลย
ถ้าหัวกระแทกลงมาหนูตกใจเลยอ่ะ
ดูดิแพะเต็มเลยลูก
อืม
คนเลี้ยงแพะ
อยากเลี้ยงแพะสักตัว
อยากเลี้ยงแพะสักตัว
เอาไว้ทำแค่น้องไข่มุก
เอาไปทำอะไรนะ
ชาตรงไข่มุก
เอาที่มันมาทำเป็นไข่มุก
เอาขี้มัน ใช่ที่ทั้งหมดที่หนูกินนั่นแหละก็คือขี้แพะนั่นแหละ
มีเม็ดดำๆมั้ยหรอ
ใช่เหรอ
เออ
ไหว
เขามาต้ม ให้มันเม็ดมันก็จะใสไง
แต่ว่าหนูก็เคย
เคยกินเหรอคุณตายแล้วเฮ้ย
เมื่อกี้เราทำท้ามันจะอ้วก
โมเอาที่ชาร์จแบตไอหัวไอซี่สามสายมาดิลูก
มาที่ไม่เอฟที่ไม่เอฟที่เอฟ
ใช่ไอที่แบบสามสาย
แม่ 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 ให้มันมี แอบไปเสียบเอง
นี่แบบสามสายมันแน่น
อืม
เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินทางไปเรื่อยไปด้วยกัน <laughs> ความบันเทิงยังไม่ถึง ตกลงมันเข้าไม่เข้าเนี่ย
อุ้ยมะขามเยอะแยะเลยว่ะ
ความบันเทิงเพิ่งเริ่ม
เพราะว่าเราไม่อยากเหยียบนะ เพราะว่า ไม่ได้เอาเหล้ามาเดี๋ยวเมาก่อน
เมาแน่
อุ้ยไก่ป่า
ผักกับ
ๆไปนะคะเป็นกล้องหน้ารถให้เราไปในตัวนะจ๊ะ <laughs> กล้องหน้ารถ
จะขับรถแรง
เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเที่ยงกันไปก่อนนะครับ
ให้เรากินข้าวเที่ยงที่โรงแรมเหรอ
ที่ร้านอาหารสิ
บ้าน คนตรงนี้เขาก็ไม่มีใครอยู่ดูดิ
ร้านอาหารไหนอ่ะ
นะ
ร้านอาหารไหน
ล้างหมดแล้ว
ครัวไพโรจน์ทับสิงห์
ในโลกผ้าชีหนูไม่อยากกิน
เมื่อกี้ใครร้องกินข้าวเหนียววะ
สะพักไอกิน หนูอยากกินไอติม หนูอยากกินไอติมมาพ่อ
โอ้ยเขาปลูกไฮโดรโปนิก
หนูอยาก กิน แม่ทำไมขาติม
เดินทางนะคะ ไปกับครอบครัวเรานะคะ ครอบครัวผู้หญิงสู้แดดชุดเพลงบ้านไลฟ์สไตล์ <laughs> สไตล์ไหนไม่รู้
ก็ไลฟ์สไตล์ไม่มีสไตล์สักอย่าง
ไปไหนก็ไปเรา
<laughs> หลายสไตล์ เอาตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำด้วย
เอ้ย
ไม่คิดว่าจะโล่งขนาดนี้นะคะ ไม่มีใครมาเที่ยวกับเราเลย
ติว ติวติว
<laughs> โล่งเกิน
ติว
เราจะมาเหมาสวนน้ำเล่นนะครับ
ติว ติว
เขาบอกว่า 1.2 กิโลเมตรมีที่กางเต็นท์นอนพี่เลย
ตอนตรงไหนก็ได้ตรงเนี้ย
ติว
ตรงไหนก็นอนได้เนี่ย แต่คุณจะนอนไหม
ติว
ไก่ไข่อารมณ์ดี
ติว ติว ติว
แบรนด์เขามันเป็นไอ้นี่ประมาณว่าใครที่ใช้คำว่าไก่ไข่อารมณ์ดีคือ ไก่กิน กินผักกินอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ได้กินพวกหัวอาหาร ประมาณนั้นอ่ะเขาถึงบอกว่าไก่ไข่อารมณ์ดี
ติว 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 โอ้ย ติวติวโอ้ยหยุดหยุด โอ้ย
ไปเรื่อยๆท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ
มีเช่าให้ห้อง เช่า
ยินดีต้อนรับ
ทางแยกแล้วทางแยกแล้ว
ทุกอย่างคือจบเพราะโควิดจริงๆเนี่ย
อืม
แล้วมันไม่ฟื้นเลยนะดูก็รู้เนี่ย
ชูชูชาปกติ แม่
อืม
แม่
อะไรลูก
นี่
เฮ้ยหน้าเป็นรอยแล้ว
จิ้ว จิ้วจิ้ว
อะไรเนี่ย
จิ้วแม่แม่หนูอ่ะ
หา
ก็เราใส่ในนี้เลยเหรอ
จับดูลุง
เนี่ยแม่
จับอยู่กับลิงนี่เลย
พี่โมแว่นนี่คุณอยู่ไหน
ลงอยู่กับลิงใช่ไหม
ไม่เอา
นี่ร้านไข่ส่งน้ำ
ก็นั่งเฉยๆจ้ะ
ขอน้ำมาที่ปี
โรงเรียนบ้านตะโกล่าง
ล้าง
ล่าง
บ้านตะโกล้างแสดงว่ามีคนแล้วเนี่ย
ล่าง
เด็ก100ผู้ใหญ่150
ร้อยหนึ่งผู้ใหญ่105
พึ่งจะหวาน และอาหารเครื่องดื่ม
หวานไม่ใช่เหรอ
นะ
เมืองปีล้อเมืองการ
พึ่งงองูหรือพึ่งรอ พอพาน
เมืองการนะ
พอพึ่งนะพึ่ง
โอ้ต้องไปตั้งแต่ตอนเช้า
นะ
ถึงนู่นไปนอน
หน้าไปเนาะ
อะไรนะ
ค้างที่ปีล้อต้องไปนอนค้างที่ปีล้อ
ไปแล้ว
ปิดเลาะดี
สวยเนาะ
ร้อยเมืองปีล้อ
ไปต้องไปที่นั่นหน่อยไปตอนคืนไม่ไหวว่ะ
มืด
หมดก่อนนะตามสมโชคไปโอ้โหมึง รถเราคันเดียวทั้งเส้นน่ะ
ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยอ่ะคันเดียวทั้งเส้นน่ะแล้วไปแบบ6 โมงกว่าเงี้ย
จิ้ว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 
แล้วมันมืดแล้วอ่ะ
ปวด
พ่อเห็นไหม พ่อปลาลาก้าซีเอฟ พ่อนี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม เปิดน้ำเหรอแม่
ครัวไร่สิง
เดี๋ยวเขา
ข้าวอ่ะ
อ้าวจอดกินข้าวก่อน
เฮ้ยพ่อเขาเอาสิงโตออกแล้วอ่ะ
ไปกินข้าวไหม
นั่นไงสิงโตก็ยังอยู่เหมือนเดิม
พ่อไหนบาลาก้า
ไหน
บาลาก้า
ปาปาลัสซ่า
พ่อเห็นไหมเขาเป็นเชฟ
ไป ถามก่อนว่าโอนได้หรือเปล่า
มีสัญญาณหรือเปล่า โทรศัพท์เราอ่ะ
มี สัญญาณนะมัน
โหเต็มหัวเลย จานเต็มหัวไอ้
ถ้าเอาโทรศัพท์มา
มีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วย
ถึงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน
รองเท้า
รับโอนไหมเนี่ย
มาเที่ยวนะคะนี่ก็จอด
รับครับโอเค
รับประทานอาหารก่อนนะคะที่ครัวไร่สิงห์นะ
รอดไป ลืมกดตังมา
พี่จอดรถด้านไหนก็ได้นะ
เดินใกล้ไม่ร้อน
เฮ้ยจอดนี่เลยคนอื่นจะได้ดึงแขกด้วย
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างบนเต็มยัง
บ๊ายบายคราวหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ